สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับ Pip Runner นะครับประจำวันที่ 16 นะครับเดือนพฤษภาคมปี 2556 ขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 6 นาทีนะครับ เป็นประจำเช่นเดิมนะของทุกวันที่จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับ ของ EUR USD นะครับ หลายคนที่เล่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันบ้างนะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเมื่อวานนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงตลอดทั้งวันเลยนะครับ มี strong move ด้วยนะฮะ strong move ลงมานะแล้วก็อาจจะมี gap ด้วยนะมี gap นะตอนนี้ยังไม่ปิด gap นะ gap เล็กๆนะตอนนี้ลงไปเลยนะ ทีแรกแย่ buy ขึ้นไปก่อนนะก็ buy ดูเหมือนไม่มีแรงเลยนะก็เลยปิดไปก่อนนะแล้ว sell ตามได้ ก็โชคดีไปนะหลายๆคนก็บอกมันจะลงถึงเมื่อไหร่นะมันจะลงอีกหรือเปล่าติดดอยกันเลยหลายคนก็หลายๆอารมณ์นะฮะในเมื่อวานนะครับ เรามาดูนะครับวันนี้เนี่ย confirm ได้เลยครับว่าวันนี้ถ้าถามว่าวันนี้ลงต่อไหมวันนี้ลงต่อฮะลงต่อแน่นอนนะครับ ลงต่อแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขของข่าวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในด้านของยูโรโซนนะครับก็เยอะ ก็ตัวเลขในข่าวนะที่น่าจับตามองนะก็ มีในส่วนของ ทางด้านอเมริกานะฮะในส่วนของทุ่มครึ่งนะครับการขอรับสวัสดิการการว่างงานกับผล การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ดัชนี ในส่วนของยูโรก็ที่น่าจับตามองก็คือดัชนีผู้บริโภคแล้วก็อัตราการจ้างงานนะครับในภาคของการเกษตรในฝรั่งเศสนะครับ ก็พรุ่งนี้วันนี้นะฮะมีโอกาสที่จะลงต่อค่อนข้างสูงนะครับ จากข้อมูลนะฮะสภาวะข่าวโดยรวมเนี่ยเขาบอกว่า ทางยูโรโซนนะฮะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจหดตัวนะฮะอย่างรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆประเทศนะครับซึ่ง หดตัวเลวร้ายกว่าที่คาดการไว้นะครับ GDP ของยูโรเนี่ยหดตัวอยู่ที่ -0.2% นะจากไตรมาสที่1ครับซึ่งปรับลดลงจากไตรมาสที่4นะครับ ในปี ก่อนนะฮะที่ -0.6% นะครับก็ โดยรวมนะฮะถึงแม้ว่าสหรัฐนะครับ ตัวเลขก็ยัง ถือว่าไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่ายูโรเนี่ย ร้ายแรงกว่านะครับก็ยูโรก็เลยร่วงลงอย่างที่เห็นนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าแนวต้านแนวรับเนี่ยว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ฮะเมื่อวานนะฮะ ดีดลงมานะฮะตามแนวต้านตำแหน่งนี้นะครับ 1.28440 นะฮะที่ผมมาร์กไว้เมื่อวานนะครับตรงนี้เลยนะฮะ ลงมานะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมาอยู่แถว ตำแหน่งราคานี้ครับ 1.28752 นะ แนวต้านที่2ตรงนี้นะครับแนวต้านข้างบนเดี๋ยวเรามาดูนะแนวต้านของวันนี้นะครับว่า จะมีโอกาสไปถึงไหนนะฮะผมให้ตรงนี้นะครับ เพิ่มแนวต้านขึ้นมาก็คือ 1.28043 นะครับ 1.28043 ครับตรงนี้นะครับแนวต้านที่1ตรงนี้นะครับก็จะลงมาอีกประมาณ 3-400 กว่าจุดนะบล็อก5ตำแหน่งนะ ใกล้จะมาทำ มือนะฮะของ Head and Shoulder นะครับถ้าดูจาก Time Frame Week นะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพอาจจะเล็กนิดนึงนะ ใกล้จะมาทำมือฮะตรงนี้ ถ้าลงทำมือแล้วก็รอดูทดสอบเส้นนี้นะอาจจะเห็น Head and Shoulder นะใน Time Frame Day หรือว่า Time Frame Week นะซึ่งจะมีเลนการวิ่งที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ติดตามชมตอนต่อไปนะฮะ จาก Time Frame ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เรามาดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะฮะเมื่อวานบอกว่า TP ก็อยู่โซนนี้นะครับมาแตะ TP แล้วก็ตอนนี้เด้งขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอร่างกราฟใหม่เลยนะฮะ ก็เราลองมาดูกันนะครับก็ ขอหดกราฟแป๊บหนึ่งนะ นี้นะครับ swing high swing high นะครับ ตำแหน่งนี้นะ ถ้าหลายๆคนนะฮะ มองภาพแท่งเทียนไม่ค่อยออกนะ ลองเปลี่ยนเป็นลายชาร์ตดูนะ มันจะทำให้แต่ลายชาร์ตเนี่ย มันจะเวลาเราลากนะมันจะไปอยู่ที่จุดปิดของราคานะมันจะไม่ใช่จุดสูงสุดนะ จุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดนะลองถ้าใช้ลายชาร์ตลากดูนะเราก็ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูแบบแท่งเทียน นะครับมันจะไปอยู่ตาม จุดปิดนะครับไม่ใช่จุดสูงสุดจุดต่ำสุดนะฮะ แล้วค่อยขยับนะครับลองขยับเลื่อนลงมาอยู่ที่บริเวณจุดต่ำสุดสูงสุดนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับจากนั้น ลองหา Fibo นะจากตรงนี้ครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมไม่ดึงลงมาข้างล่างเพราะว่าผมยังไม่รู้นะฮะว่ามันจะสุดเทรนหรือเปล่ามันจะเป็นจุดกลับตัวหรือเปล่านะครับมันอาจจะลงต่อได้นะฮะเพราะตรงนี้เนี่ยมันก็ อยู่ในโซนของ divergence zone นะจากตรงนี้เนี่ย ถ้าทดสอบ ในโซนของ divergence zone ไม่ผ่านนะครับหรือว่าอาจจะมีการทดสอบขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ โซน100นะฮะถ้าไม่ผ่านนะครับ ก็ลงมานะฮะต่อไปก็คือ 161.8 ครับ จะมีอยู่ด้วยกัน2โซนนะครับพิจารณาโซน sell ตรงนี้นะครับก็คือ100แล้วก็116นะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ127นะครับเป้าหมาย161ของ Fibo Time Frame 1ชั่วโมงถ้าวัดจาก Swing High ที่ 1.31938 นะฮะ Swing Low ที่ 1.29369 นะครับ ตามนี้นะฮะใน Time Frame 4 ชั่วโมงมาดูใน Time Frame 1 ชั่วโมงกันบ้างครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้นะฮะของ Time Frame 1 ชั่วโมงครับ ตรงนี้นะครับเราก็ใช้ Fibo วัดนะ จากรอบนี้เลยก็ได้ครับ ราคาตัวนี้ขึ้นไปทดสอบ 23.6 นะ เราดูว่าจะผ่านหรือไม่นะ อาจจะมีการขึ้นไปถึง 38.2 ตรงนี้ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ 38.2 ถ้าเป็น 38.2 ก็อยู่ใน1โซนของ รู้สึกว่าจะ 161 ของ 4 ชั่วโมงนะ นี่400ก็จะอยู่ประมาณโซนเกือบ 100 ของ 4 ชั่วโมงนะฮะ รอดูนะฮะโซนนี้ 38.2 ครับ แล้วก็ พิจารณานะตรงนี้ครับ อาจจะดูก่อนก็ได้ครับว่าราคาเนี่ย2โซนนี้นะฮะ จะทะลุตำแหน่งสูงสุดของตอนเช้าได้หรือไม่นะฮะ แล้วก็ลองมาดูอีกทีตรง low นะฮะว่าจะทะลุ low ไปได้หรือเปล่านะฮะมีแท่ง strong move ลงไปนะฮะก็ปล่อยนี่ อาจจะลงมาปิดที่ตรงนี้ก่อนนะฮะโซน divergence นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูเร่งการวิ่งของ time frame 15 นาทีนะครับ ดูกรอบในช่วงเช้าว่าจะมีกรอบการวิ่งถึงไหนนะฮะ อันนี้จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยขึ้นมาทดสอบ ไฮล่าสุดนะไฮล่าสุดของเมื่อคืนนะฮะไฮล่าสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดิดลงมานะ ตรงนี้เนี่ยอยู่พยายามยืนเหนือ161.8นะครับตอนนี้ลดลงแล้วนะครับ มาดูว่า จะทะลุ50ได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าทะลุ50ได้นะครับพิจารณาใน1โซนนะครับ2โซนตรงนี้นะครับ 161.8 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ลงมาโลข้างล่างนะครับแล้วก็ 161.8 ด้านล่างนะครับอาจจะมีการวิ่งถึง 261.8 นะครับในโซนด้านล่างนะวันนี้ ก็เป็นประมาณตามนี้นะสำหรับใครที่ ติดพอร์ตอยู่นะต้องการแก้เกมหรือว่าดูแนวโน้มนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้เสียงอาจจะดูแปลกๆไปนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนก็ จัดหนักมานิดนึงเนี่ยก็ แปลกๆไปนิดนึงนะถือว่าไม่ว่ากันนะไม่เป็นไรนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ